120 รำลึก 120 ปีศรีบูรพา แม้จากลานิรันดร์ผ่านครึ่งศตวรรษ แม้จากลานิรันดร์ผ่านครึ่งศตวรรษ ชื่อยังชัดนามยังเด่นเป็นศักดิ์ศรี แม้ครบรอบชาตกาล 120 ปี แต่ยังมีคนกล่าวขานไม่ส่างซา แม้แผ่นดินสลายร่างในต่างแดน แต่แก่นแกนความสำคัญบรรเจิดจ้า โลกยกย่องประกาศเกียรติการต่อมา โลกชื่นชมคมปากกานักเขียนไทย เพราะต่อสู้เพื่อผู้อื่นด้วยยืนหยัด เด่นชัดความเที่ยงธรรมข้ามยุคสมัย อุดมการณ์ที่มั่นคงยึดโยงไว้ สืบทอดความยิ่งใหญ่มายาวนาน วันเวลาเดินทางอย่างซื่อสัตย์ วันเวลาเดินทางอย่างซื่อสัตย์ ความจริงยิ่งเด่นชัดชั่วลูกหลาน ว่าความงามความดีที่เบ่งบาน เกิดจากจิตวิญญาณที่คงทน ต่อสู้เพื่อผู้อื่นอย่างยืนหยัด เด่นชัดด้วยความคิดไม่สับสน แม้บางห้วงเวลาอาจมืดมน แต่ไม่เคยจำนนต่ออธรรม มั่นคงแน่วมั่นคงแน่แน่วในแนวคิด มั่นคงแน่แน่วในแนวคิด เรื่องใดผิดครรลองไม่ถลำ ถือเอาความก้าวหน้าเป็นธงนำ หวังขจัดความเหลื่อมล้ำให้มลาย ยืนยันเพื่อผู้อื่นอย่างยืนหยัด ยืนยันเพื่อผู้อื่นอย่างยืนหยัด ประจักษ์ชัดจากงานเขียนดุจเทียนฉาย ตัวอักษรทรงพลังยังท้าทาย เป็นสายประดิษฐ์พิชิตใจ ยังดำรงคงอยู่เพื่อผู้อ่าน ยังท้าทายเผด็จการผ่านยุคสมัย ยังบาดลึกและลึกซึ้งถึงเนื้อใน ยังสืบไปคู่สังคมนานเท่านาน ยังคมชัดบาดลึกถึงข้างใน บันทึกไว้ 120 ปีศรีบูรพา บันทึกไว้ศรีบูรพายังตราตรึง ขอบคุณครับ